พี่ครับพี่ครับ สมัยเด็กพี่มีการบ้านบ้างไหม
มีดิน้องโคตรเยอะเลย มีตั้งหลายวิชา
แล้วพี่เอาเวลาไหนไปทำอ่ะ
<laughs> ตอนเช้าดิน้อง ที่ไปโรงเรียนไวอ่ะไม่ได้ขยันนะ ไปลอกการบ้าน ยิ่งวิชาไหนนะครูให้แก้ข้อที่ผิดอ่ะนรกเลยทำผิด 5 ข้อก็ต้องไปเขียนโจทย์มาใหม่ตอบตอบอยู่อย่างนั้นแหละ 5 ข้อ เพื่อคะแนนอันน้อยนิด
แล้วพี่ผ่านพวกนั้นมาได้ไงอ่ะ
ของอย่างเงี้ยเดินคนเดียวอ่ะไปได้ไม่ไกลหรอกต้องมีตัวช่วย แต่มันต้องเริ่มจากต้นทางไปถึงปลายทางนะ
ทำยังไงอะพี่
เริ่มจากหาคนลอก เวลาจะลอกใครมันมีทริคนะเว้ย 1. ต้องหาคนที่มีลายมือสวย อ่านง่าย 2. คนที่ได้คะแนนได้เยอะ 3. คนที่ไม่รีบส่งเพราะเราจะได้มีเวลาลอกนานๆอันสุดท้ายนี่โคตรสำคัญเลย
อะไรวะพี่
คนดี เวลาเราขอลอกบ่อยๆ บางทีเพื่อนก็อาจจะมีเคืองกันบ้าง มาจนถึงปลายทาง เวลาส่งต้องวางไว้ล่างๆนะครูจะได้รู้ว่าไอเด็กเนี่ยขยัน แล้วที่สำคัญ ห้ามวางการบ้านติดกับเพื่อนนะ เดี๋ยวครูจับได้ว่าลอกกันมา
โหมันดูวุ่นวายจังวะพี่
สมัยนั้นน่ะกว่าจะทำอะไรก็ยาก หาข้อมูลทำการบ้านอะไรก็ยากไปหมด สมัยเนี้ยไอพง iPad มีกันหมดแล้ว
จริงพี่ เข้า Chat GPT แป๊บเดียวใส่โจทย์ไป รู้เรื่อง